เลข8เป็นเลขราหูนะคะ เลข8เป็นเลขราหูเป็นเลขเงา คนเกิดเลข8จะมีสัมผัสจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะคะ จริงๆแล้วเป็นตัวเลขแห่งความลุ่มหลงเล่ห์เหลี่ยม เป็นเลขแห่ง ราหูเงาหรือว่าความงมงายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะโมโหเพราะว่าราหูหรือเงาอะค่ะราหูคุณก็รู้อยู่แล้วเนาะนะคะเป็นเลขแห่งอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะแต่ฝรั่งอะค่ะเขาก็จะตีว่าเป็น infinity เป็นเลข8เป็นเลขดีใช่ไหมคะจริงๆเป็นเลขดีฟังดีๆนะฟังให้จบนะคนเลข8เลข8ใครที่มีเลข8ประจำตัวค่ะคุณมักมี sense ที่แม่นมากๆคุณมักแบบ รู้ว่าใครคิดดีคิดไม่ดีกับคุณนะคะคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองมันจะมี sense มาบอกเพราะว่า คนเลข8คือราหูราหูคือเงานะคะเงาก็คือเหมือนเราแล้วมีเงาตามตัวค่ะก็จะมีเหมือนพายกระซิบมีเงากระซิบมีสิ่งที่มาบอกคุณล่วงหน้าว่าเฮ้ยตรงนี้อย่าไปนะเฮ้ยอย่าเพิ่งออกจากบ้านนะหรืออะไรแบบนี้ค่ะจะเป็นเซนส์ประมาณนี้นะคะคนเลข8จะมีอยู่แล้วทีนี้คนเลข8อะค่ะจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีบุญมาเกิดนะคะบางคนก็มองว่าโอ้โหชีวิตทั้งชีวิตโคตรลำบากเลยนี่เหรือบุญให้ไปมองดีๆฟังนะคะให้ไปมองดีๆคำว่ามีบุญมาเกิดคือเราก็ต้องเบิกบุญให้เป็นคนหมายเลข8เพราะเรามีเงาบังอยู่ เหมือนเรามีบุญแต่บุญนะคะไม่สามารถออกมาใช้ได้เพราะมีเงาอีกอย่างหนึ่งบังอยู่เพราะฉะนั้นคนหมายเลข8คุณนะคะจะต้องรู้วิธีการเบิกบุญมาใช้นะคะคุณต้องรู้วิธีการสร้างบุญเบิกบุญตัวเองเพราะว่าจริงๆแล้วคนหมายเลข8อะค่ะเกิดมาชีวิตไม่ได้ราบเรียบนะคะชีวิตจะเจออุปสรรคชัดเจนมากๆพลิกผันแบบทุบเหมือน พลิกชีวิตพลิกแบบหลายตลบอะค่ะ อยู่ๆตกงานหรือว่า อยู่ๆแฟนเลิก อยู่ๆแบบเสียคนรัก อยู่ๆแบบอุบัติเหตุอะไรก็ตามอะค่ะประมาณนี้ค่ะที่แบบพลิกผันสุดๆอะค่ะครูไม่ได้ไปทายอดีตของคุณแล้วนะครูกำลังจะให้แค่คุณรู้ว่าครูพูดถูกไหมสิ่งไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราเจอค่ะมันไม่ซ่อนสิ่งดีเอาไว้นะแต่เราอาจจะไม่ได้มองเห็นนะคะวิธีการเบิกบุญอย่างที่ครูบอกค่ะใครที่เป็นคนพุทธก็ให้สวดมนต์นั่งสมาธินิดหน่อยหรือไม่ก็คือฝึกนิดๆหน่อยๆอะค่ะเอาเงินใส่มือแล้วหยอดกระปุกเพื่อนำเงินนะคะครบปีหนึ่งก็เอาเงินไปทำบุญหรือเอาเงินไปไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญนะคะเราก็ต้องเลือกด้วยนะคะว่าเราจะทำบุญที่วัดแบบไหนวัดปฏิบัติไหมวัดเอาไปสร้างอะไรเราก็ต้องมีเหตุและผลไม่ใช่ว่าทำบุญสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะเราไม่จำเป็นต้องทำบุญที่วัดเฉยๆก็ได้เราไปสามารถไปทำบุญกับพ่อกับแม่กับคนยากจนคนด้อยกว่าเราคนพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าเกิดเงินไม่มีโอ้ยครูเน้นทำบุญทุกวันนี้จะกินก็ไม่มีอยู่แล้วครูถึงเน้นว่าสวดมนต์นั่งสมาธิคือดีสุดนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิคิดดีพูดดีทำดีฟังธรรมะฟังสิ่งดีๆฟังพระเทศน์นี่คือดีสุดแล้วค่ะไม่ต้องจ่ายเงินนะคะแล้วเป็นบุญใหญ่สุดด้วยคุณเอาเงินไปทำเป็นล้านกับคุณนั่งฟังธรรมะปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิคุณคะโอ้โหบุญบางทีมากกว่าล้านอีกนะคะ